ซะ
คุณน้าคะ พ่อไปไหนครับ
พ่อไปหาเพื่อน ใกล้จะกลับมาแล้ว
อ๋อครับ คุณน้าคะ
ตาผมเสียแล้ว ก็นั่นแหละ ตาผมเสียแล้ว
ตาผมเสียแล้ว
ใครฆ่า เธอตัวเล็กนิดเดียว เธอฆ่าตายได้ยังไง น้าไม่เชื่อ
น้าสิเชื่อ ไม่เชื่อ ฉันฆ่าแก
ไปถามพ่อผมเลย
ไปถามพ่อผมเลย
พ่อผมรู้
พ่อผมรู้
จี้ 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 ခါ ဆရာခါ จี้ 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 เด้อ จี้ ယူ တဲ့ပါကြာ ဖားဖားမင်းအောင်လို့ချခုံနေ ယူ လူယူကတာ ပါကြာ လူတော့ယူ ပါယူ ယူ ယူ ပါပါ ယူ ลองผมลอง
ปล่อยผม ปล่อยผม ผมอยู่กับพ่อ
ไปจี ลุง ယူ เด้อ บ้า